สวัสดีครับผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับในเครือ SCB รุ่งเรืองนะครับ ภายใต้การบริหารงานของคุณนครเมืองไทยนะครับ ตอนนี้งานลุงเตี้ยนะครับที่สั่งไว้เมื่อวันศุกร์นะครับ ท่านจะมารับวันจันทร์นะครับโอ้โหเสร็จแล้วครับ4ชุดนะครับ เดี๋ยวลุงเตี้ยจะมาจากเพชรบูรณ์นะครับ ผมมารับงานเองนะครับ สวยงามครับผม ขอบพระคุณลุงเตี้ยมากนะครับ
คงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง
ได้เลยขอที่ที่อยู่แล้วเดี๋ยวผมส่งเคอรี่อะไรไปค่าใช้จ่ายเดี๋ยวทันทีจัดการ เดี๋ยว เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนให้เขาก่อนก็ได้ หาตัวนี้ไปก่อนเพราะเราไม่ทันของไม่ทันแต่สิ่งแบบตัวอะไรนี้นะขนาดนี้นะได้เดี๋ยวผมจัดการให้
ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ สินค้าของคุณลุงเตี้ยเพชรบูรณ์มารับเรียบร้อยนะครับ ขึ้นรถให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ กราบขอบพระคุณลุงเตี้ยเพชรบูรณ์นะครับผม สวัสดีครับ